สิบบาท อันนี้เป็นไก่ทอดด้วย ไม้ละสิบบาท ไก่ทอด
อ้าว แกะกลับกลับ
ผลไม้ นี่เป็นผลไม้เนาะสับปะรดนี่ก็
เออ
หมู กุ้ง ปลาหมึก เอาเอา ปลารัดพริกเอ้ยไม่ใช่ทอดมันปลาทอดกับข้าวนะ ยำแหนมนะเพื่อน ยำแหนมนะ
จากของเขาเป็น
อันนี้ก็
เออเดี๋ยวคงยืมมันแหละ
สามสิบห้าบาทอะไรนะ
ก็ไม่อยากยืมเนาะ
อันนี้เป็นอะไร อันนี้อะไร มีอ๋อมีเหลืองมีเบียร์
ไม่ได้คุยกับเขา
มองไม่เห็น โอ้
จะไปงานแต่งค่ะ ลองกองรวมได้นะคะ
สามสิบบาทอันนี้อะไร ข้าวเหนียว หมูทอด ไข่ข้าว ไข่ข้าวเพื่อน ไก่ ไก่นึ่งน้ำปลานะ ไก่นึ่งน้ำปลาเพื่อน โซนอาหารเนาะ นี่ก็
บาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิวเพื่อน ก็แม่ค้าต้องบอกนะคนขายไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ลูกชิ้นนึ่งเพื่อนลูกชิ้นนึ่ง โอ้ยจัดได้สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นปลาเผาเนาะตัวละร้อยยี่สิบ ตัวละร้อย อันนี้ไก่ กล่องละหกสิบบาท คนเยอะมากเพื่อน ช่วงเย็นเนาะตลาดช่วงเย็นตำบลเชื้อเพลิงเพื่อน จังหวัดสุรินทร์เรา เขตของตำบลเชื้อเพลิงเนาะ ตลาดนัดเย็นนะเพื่อน ตั้งแต่สี่โมง จนถึงค่ำเนาะ ตลาดนัดแถวตำบลเชื้อเพลิงเพื่อน แผงขายผักเนาะ ขายกลางวัน ลูกชิ้นเนาะไส้กรอก ไส้กรอกเนาะ อันนี้ไก่บ่ ตัวละ ร้อยห้าสิบ อืม ผักเนาะแผงขายผัก มีหลายอย่าง ผักหลายอย่าง พริกมีต้นหอม แตงกวาฟักทอง อันนี้ก็ ขนมจีนเนาะ ฝั่งนี้เลย โอ้เยอะมากเพื่อน อันนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง โรตีสายไหม ทำไมกล้องมัวจัง ไม่ต้องมอง เฮ้ย ลูกละสิบห้าบาทแตงโมเพื่อน ลูกใหญ่มากยี่สิบบาทเนาะ มันปิ้งมันย่าง ไข่ข้าวข้าวโพดต้ม ไส้อั่วเนาะ ซูชิ ปลาทูตัวใหญ่ๆ สามสิบบาทยี่สิบห้าบาท เงาะสี่สิบบาท ใส่เป็นถุงโลละโลละสี่สิบเงาะ
เอาสักโลไหมคะ รีวิวมา
<laughs> รีวิว <laughs> แผงขายผลไม้
พ่อค้าใจตอนนี้
ผลไม้หลายอย่าง หลายอย่างเลยเพื่อนผลไม้เยอะมากตลาด อันนี้เป็นตำบลเชื้อเพลิงหมอ
ครับตำบลเชื้อเพลิงครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านเชื้อเพลิง
บ้าน เชื้อเพลิง
ครับตำบลเชื้อเพลิงบ้าน
อ๋อครับ
ตลาดนัดทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ อ๋อ
ใหญ่เป็นวันเสาร์ครับ
ครับ
นี่มองยังไงมันเที่ยงเลยมาเลย
ครับ ขอบคุณครับ ตลาดนัดใหญ่เพื่อนตำบลเชื้อเพลิงบ้านเชื้อเพลิง ทุกๆวันเสาร์เพื่อนตลาดนัดใหญ่ ขายกับข้าวเพื่อน นี่ก็ไก่ทอด โอ้ไก่ทอด เป็นไฟราย คนเยอะมากช่วงเย็น คนเยอะเพื่อน เป็นตลาดนัดใหญ่เพื่อน ช่วงวันเสาร์เย็นวันเสาร์ ตั้งแต่สี่โมงจนถึงค่ำเลย ตลาดนัดใหญ่มากเลย วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ตลาดนัดถนนคนเดินเนาะ แถวตำบลเชื้อเพลิงบ้านเชื้อเพลิง จังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน เดินโซนอาหารเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปเนาะในคลิปหน้า เหมือนฝนจะตกนะเพื่อน ช่วงฤดูฝนเนาะ ขายกล้วยก็ กล้วยขายกับข้าวลาบหมู ขายขนม โดนัท ขนมปังเนาะ โดนัทแล้วก็ขนมปังเพื่อน โอ้น่ากินมาก สิบบาท อันนี้เป็นไก่ทอดเพื่อน ไม้ละสิบบาท